เรื่อง ก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ 17 ช้าไป ความมืดมิดยามราตรีท่ามกลางป่าเขา ก่อให้เกิดความรู้สึกสงบในจิตใจอันว้าวุ่น แมลงหลากหลายชนิดร้องระงมคล้ายดนตรีขับกล่อมให้เพลิดเพลิน เสียงน้ำไหลเอื่อยในลำธารดังเสนาะหู ไม่แพ้เสียงเพลงโมซาร์ท แรงลมพัดผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ล้อมรอบเต็นท์ เสมือนโอบกอดปลอบโยนสร้างความอุ่นใจ มันควรจะเป็นเช่นนั้น แต่สำหรับผมในตอนนี้ แม้เสียงและบรรยากาศจากธรรมชาติจะสำราญใจแค่ไหน ผมกลับได้ยินเพียงเสียงหายใจของเราสองคนที่นอนเคียงกัน ประสานกับเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรุนแรงไม่เป็นจังหวะ ความมืดปกคลุมรอบกาย ผมไม่สามารถมองเห็นแม้แต่มือของตัวเองได้ มันมืดจนเหมือนถูกบรรจุอยู่ในกล่องคับแคบ คนข้างๆถอนหายใจเป็นระยะระยะ เป็นอะไร นอนไม่หลับเหรอ ผมมองไม่เห็นว่าเบลนอนอยู่ท่าไหน เต็นท์เราใหญ่พอที่จะเว้นช่องว่างให้ห่างกันได้เป็นช่วงแขน แต่ถ้าให้ทายจากเสียงหายใจ เบลก็คงจะนอนหงายเหมือนอย่างผม ความห่างเหินที่ทำให้ผมร้าวไปทั้งอก ระยะห่างที่ผมจงใจทิ้งเอาไว้ระหว่างเราเพื่อความเหมาะสม สำหรับคนอื่น นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการขับเคลื่อนร่างกายไปตามที่หัวใจต้องการ สถานการณ์เหมาะที่จะโอบกอดกันเอาไว้ อิงแอบแนบชิดหลอมรวมมอบความอบอุ่น เสพสุขจากร่างกายของกันและกันเพิ่มความอิ่มเอมในสายสัมพันธ์ ที่ในตอนนี้ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้มันกับเบล คงแปลกที่อะ หนาวหรือเปล่า ผมเสียสละผ้าห่มให้น้องไปแล้ว ผ้าห่มขนาดพอดีตัว ที่ผมมีไว้ติดรถ และเคยห่มมันพร้อมกันเมื่อตอนที่เราได้ใช้ชีวิตโลดโผน ดื่มด่ำความสุขจากร่างกายของกันและกันโดยไม่ผูกมัด ผมสิต้องถามคุณ คุณไม่มีผ้าห่ม หนังกูหนากว่าหน้ากูเยอะ อากาศแค่เนี้ยทำอะไรกูไม่ได้หรอก ดีแค่ไหนที่ตอนพูดปากไม่สั่น แต่ความเป็นสุภาพบุรุษมันบังคับให้อดทนและเสียสละ ชายป่าที่มีแต่ต้นไม้ใหญ่และใกล้ลำธารเช่นนี้ ตกกลางคืนเย็นยะเยือกไปถึงขั้วหัวใจ แม้ผมจะสวมแจ็คเก็ตทับเสื้อยืดตัวบางด้านใน ก็ยังรู้สึกว่าผิวเนื้อเย็นเฉียบ โดยเฉพาะแผ่นหลังที่แนบกับพื้นดิน โดยมีแค่ผ้าเต็นท์บางๆกั้น แบ่งผ้าห่มกันคนละฝั่งเหอะ ยิ่งดึกมันยิ่งหนาว ขนาดห่มผ้าผมยังหนาวจนตัวจะสั่นเลย ไม่เป็นไร ผมปฏิเสธ แต่ชายผ้าส่วนหนึ่งก็ถูกโยนมาพาดอกอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องกระชับเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้รั้งมาเกินพอดี ผมขอกระเถิบเข้าไปหน่อยนะ ฮะ อ๋อ ได้ ผมนอนตัวเกร็ง และมั่นใจว่าเบลเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน แขนเล็กแนบติดแขนผมจนผมตัวกระตุกเล็กน้อยเหมือนโดนไฟช็อต ทำตัวเป็นคนเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มไปได้ ช่วงนี้ไปดูหนังบ่อยหรือเปล่า ไม่ ตั้งแต่ห่างกันกับเบล ผมไม่กล้าเข้าโรงหนังอีกเลย กลัวว่าจะคิดถึงคนที่เคยไปด้วยจนน้อยขึ้นมาอีก ไม่ค่อยว่างหรอก งานกูเยอะ ออกต่างจังหวัดเหรอ ไม่ได้ไปแล้ว ทำแค่ไซต์ในกรุงเทพ ทำไมอะ เหมือนน้องจะอยากชวนคุยเพราะนอนไม่หลับ จริงๆ ผมเคยเปรยกับน้องไปครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ไปต่างจังหวัดแล้ว ก็โดนแซวกลับมาว่าอยากอยู่กรุงเทพเพราะคิดถึงสาวๆ คนมีปูมหลังอย่างผม ก็ไม่แปลกใจนักที่น้องจะคิดอย่างนั้น เบื่อเบื่อน่ะ ทำในกรุงเทพก็ได้ใช้เวลาทำได้เต็มที่ดี ก็ดีเหมือนกันนะ ไปต่างจังหวัดก็ลำบากทั้งที่พักทั้งการเดินทางอะ ทำที่กรุงเทพก็จะได้อยู่ใกล้บ้านด้วย การสนทนาที่แสนจะธรรมดา ไม่ได้ทำให้ใจผมผ่อนคลายตามไปด้วย เหมือนว่าผมไม่พอใจในการพูดคุยทั่วไปนี่เอาซะเลย กูแปลกใจนะ ที่มึงเลือกที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ดังนั้นคำถามเรื่องส่วนตัวลึกซึ้งจึงเกิดขึ้น แม้รู้ว่าคำตอบที่ได้มาจะตอกย้ำให้ตัวเองเจ็บ แต่ก็ยังอยากรับรู้อยู่ดี นั่นน่ะสิ ผมเองก็ยังแปลกใจตัวเองอยู่ ทำไมวะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นชิริวด้วยมั้ง คนคนนั้นสำคัญถึงขั้นที่ทำให้เบลหยุดได้ ไม่รู้สิ คงเพราะว่าเป็นชิริวอะ แค่นั้นเลย เขาดีกับมึงมากใช่ไหม ผมถามเสียงแผ่วเบา เหมือนกลัวคำตอบที่จะได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่อาจที่จะเข้าใจทุกอย่างได้เพราะเพียงคำตอบเดียว คุณก็รู้ว่าที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตยังไง แล้วจู่ๆวันหนึ่งมีคนที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับเราได้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สนว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เขารับรู้ปัญหา รับฟัง เข้าใจสิ่งที่เราเผชิญ แล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่างเปล่า ชิริวทำแบบนั้น เขาดีจนผมไม่รู้ว่าตัวเองโชคดีขนาดนี้ได้ยังไง ผมรู้สึกขอบคุณความมืดที่ทำให้ผมมองไม่เห็นดวงตาที่คงกำลังเปล่งประกายไปพร้อมกับน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความชื่นชม แอบลอบกลืนน้ำลายหนืดๆที่จุกอยู่ในลำคอ แค่คำพูดไม่กี่คำที่ได้ยิน ผมก็รู้สึกเจ็บแปลบที่อกข้างซ้าย แม้จะอยากเถียงเอาดีเข้าตัว ว่าสิ่งที่เขาคนนั้นเป็น ผมก็สามารถทำได้ทั้งหมด ติดแค่อย่างเดียว คือผมช้าไป ดีแล้ว แล้วคุณล่ะ กับผู้หญิงคนนั้นน่ะคบกันจริงจังหรือยัง กูไม่เหมาะที่จะคบกับใครหรอก ผมก็พอจะเข้าใจนะ ยังอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วอ่ะ แบบไหนก็ได้หมดแหละ แค่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็พอ แสดงว่าตอนนี้มึงมีความสุขอยู่สินะ น้องเงียบไป ตอนที่พูดถึงคนรักทำไมถึงได้ลื่นไหลนัก พอถามหาความสุข กลับต้องใช้เวลาคิดคำตอบจนผมแปลกใจ เบล หลับแล้วเหรอ เปล่า ง่วงก็นอนเถอะ ผมไม่รู้ว่าขั้นไหนถึงเรียกว่ามีความสุขอะ ถ้าแค่ได้รักใครสักคนแล้วมีความสุข มันก็คงใช่ ผมกำลังมีความสุขอยู่ คำตอบที่ดูไม่มั่นใจเปล่งออกมาจากปากคนที่พยายามเข้าใจความสุข คงเป็นช่วงเวลาที่สับสนมากพอดู สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต กูรู้ว่ามึงมีความสุขจริงๆ ไม่ต้องไปคิดหาความหมายของคำว่าความสุขก็ได้เบล แค่มึงมีความรักแล้วยิ้มได้อะ มันก็หมายความว่ามึงมีความสุขแล้วแหละ แล้วคุณน่ะ กูทำไมวะ มีความสุขหรือเปล่า มีสิ กับความรักเหรอ ใช่ ความสุขที่ได้เห็นคนที่รักมีความสุข สุขแบบแปลกๆ เจ็บๆ หน่วงๆ ยังไงก็ไม่รู้แฮะ คุณดูแลคนอื่นได้ดีมาก คุณรู้ตัวหรือเปล่า วันนี้ผมขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณเดือดร้อน ผมรู้สึกแย่ที่ต้องโทรหาคุณแค่ตอนอยากให้ช่วย ผมกลัวมาก กลัวจนคิดไปถึงขั้นที่ว่าตัวเองจะต้องตายเลย ผมคิดอยู่ในหัวตลอด ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมันจะเจ็บไหม จะมีใครมาเห็นหรือเปล่า จะตายทันทีหรือว่าจะตายอย่างช้าๆ เห็นภาพตัวเองเลือดอาบด้วยนะ น้ำเสียงเจือเศร้าทำให้ผมรู้สึกหน่วงตามไปด้วย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับเบลจริงๆ ผมจะทำยังไง แต่ที่กลัวมากกว่า คือกลัวโดนทำร้าย ภาพข่าวที่เคยได้เห็นผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ โดนปาหิน โดนจี้ปล้น ฆ่าข่มขืน ถึงตอนนั้นน่ะ ของมีค่าทั้งหมดคงช่วยชีวิตผมไม่ได้อะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะมาเอาจริงๆ ยกให้แล้วก็คงไม่คิดว่าจะไว้ชีวิตผมให้ตัวเองลำบากทีหลัง เขาจะฆ่าผมด้วยวิธีไหน เอามีดแทง ทุบหัว กระทืบ หรือยิง พอแล้วเบล พูดอะไรไปเรื่อย ผมเอ็ด ไม่อยากฟังอีกต่อไป ถ้าจะพูดอะไรให้ใจเสียแบบนี้ ผมยอมอยู่เงียบๆอย่างอึดอัดเหมือนเดิมดีกว่า ผมกดเบอร์คุณเป็นคนสุดท้าย แต่คุณเป็นคนแรกที่มาช่วยผม ขอบคุณนะ ผมแค่นยิ้มกับความมืด ต้องรู้สึกยังไงที่ไม่ใช่คนแรกที่น้องคิดถึง จะต้องขอบคุณเบลที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หรือขอบคุณตัวเองที่รักษาระยะห่างไม่ให้ทำอะไรที่อยากทำ เพียงเพราะเข้าใจไปเองว่าน้องยังคงคิดถึงกัน ไม่กี่นาทีหลังจากได้พูดความรู้สึกออกมา เสียงลมหายใจสม่ำเสมอทำให้ผมรู้ว่าอีกคนหลับสนิทแล้ว น้องคงจะหายอึดอัดและสบายใจที่จะได้พักผ่อน ผมพลิกตัวนอนตะแคงไปทางฝั่งที่อีกคนนอนอยู่ ภายใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ความอุ่นของร่างกายแผ่กระจาย ให้รู้ถึงการมีคนอยู่ข้างๆ แต่ผมกลับไม่รู้สึกใกล้น้องเหมือนเมื่อก่อนเลยสักนิด กลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยจากเส้นผม อยู่เพียงแค่ปลายจมูก มีฤทธิ์ยิ่งกว่าคาเฟอีนจากกาแฟที่ดื่มไป ผมไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ แม้ร่างกายจะอ่อนเพลียมากขนาดไหน ผมไม่อยากเสียเวลาด้วยการหลับไหล ในขณะที่ได้โอกาสใกล้ชิดกับคนที่แสนคิดถึง แม้ใจหนึ่งอยากจะมีตาวิเศษที่สามารถมองทะลุความมืดได้ แต่คิดอีกที การไม่มีคงจะดีกว่า ถ้าจะต้องเห็นหน้าของน้องในระยะประชิดแต่ไม่มีสิทธิ์แตะต้อง ปล่อยให้มองอะไรไม่เห็น แล้วใช้ความรู้สึกสัมผัสแบบนี้นะดีแล้ว ผมไม่สามารถฝืนความเหนื่อยล้าได้นานนัก ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนที่ผมเข้าสู่ห้วงนิทรา รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ลมอุ่นๆสัมผัสที่ข้างแก้ม ปลายจมูกโด่งรั้นเฉียดอยู่ใกล้ผิวหน้า ร่างเล็กเบียดประชิดเข้ามาในอ้อมกอดคล้ายลูกแมวหาความอบอุ่น ผมนอนเกร็งโดยอัตโนมัติ เมื่อสัมผัสได้ถึงท่าทางที่ไม่เหมาะสมกับสถานะ พยายามฝืนตัวเองให้หลับเพื่อลดความรู้สึกผิด ที่ตัวเองก็ไม่ได้จงใจก่อ จะเป็นไปได้ไหม ว่าสักวันหนึ่ง โอกาสจะกลับมาหาผมอีกครั้ง แสงสว่างที่เริ่มขึ้นของเช้าวันใหม่ ปลุกผมให้ตื่นจากฝันหวาน ในอ้อมกอดว่างเปล่าตอกย้ำว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ผมเปิดเต็นท์ออกมา และพบว่าเจ้าหน้าที่อุทยานและเบลยืนอยู่ใกล้ๆลำธาร ทั้งคู่หันมาเมื่อได้ยินเสียงผมรูดซิป พี่ทรงยศยกยิ้มทักทาย ส่วนเบลก็ยิ้มบางๆและหันกลับไปมองสายน้ำที่ไหลเอื่อย ทำไมผมรู้สึกว่าน้องกำลังหลบหน้า หรือเมื่อคืนนี้ผมเผลอทำอะไรที่ไม่ควรไป หรือผมจะกอดจะหอมน้องจริงๆโดยที่ไม่ใช่แค่ความฝันอย่างที่เข้าใจ กาแฟสักแก้วไหมคุณ พี่ทรงยศเดินกลับมาที่กองไฟเล็กๆ ที่เจ้าตัวคงจะก่อไว้หน้าเต็นท์ บนกองไฟมีเตาสามขาและกาต้มน้ำก้นดำถ่านพ่นควันระบายความร้อน ให้รู้ว่าน้ำภายในเดือดละอุ เช้านี้กาแฟสด ญาติผมเอาเมล็ดมาจากชุมพรเลยนะ ต้มกับกาแบบนี้อร่อยไม่แพ้ใช้เครื่องทำนะจะบอกให้ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ กาแฟสดของพี่ทรงยศคือเมล็ดกาแฟที่อยู่ในห่อผ้าขาวบาง และนำลงต้มในกาน้ำที่หายากในสมัยนี้ วิธีนี้ก็คงจะเป็นวิธีที่สะดวกสำหรับการเดินป่า เนื่องจากไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ กลิ่นหอมของกาแฟเตะจมูกชัดเจน รสชาติดิบๆจากเมล็ดกาแฟทำให้สมองรู้สึกปลอดโปร่งและตื่นตัว คงจะต้องถามเอาสูตรและลองทำเครื่องดื่มเองซะหน่อย ชักจะติดใจซะแล้ว เป็นไง หลับสบายดีไหม หนาวกันละสิ เลยมานอนเบียดกันอยู่เต็นท์เดียวกันน่ะ ผมจะท้วงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จะกางทำไมสองหลัง เวลาผมเข้าป่านะ ผมหาเพื่อนนอนตลอด นอนคนเดียวไม่ไหวหรอก ขนาดผมมีถุงนอนยังหนาวเลย เบียดเบียดกันดีกว่า พอได้อุ่น เจ้าหน้าที่คนอื่นมาแล้วเหรอครับ ผมเปลี่ยนเรื่องคุย เพราะกลัวว่าเบลจะอึดอัด ใช่ ผมถึงเดินมานี่ไง กะว่าจะมาบอกว่าอีกสักพักให้เก็บเต็นท์ สายๆกลัวว่าจะมีคนมาแวะพัก เดี๋ยวเขาเห็นว่ามีคนมานอน จะขอกางเต็นท์นอนบ้าง ช่วงนี้ทางอุทยานยังไม่อนุญาตอ่ะ ผมจิบกาแฟพลางพยักหน้าเข้าใจ กรณีของผมเป็นกรณีพิเศษ งั้นเรากลับกันเลยไหมคุณ คนที่เดินมาจากริมลำธารเร่งถามเพราะความเกรงใจ ขับรถไหวหรือเปล่า ผมเผลอถามกลับไปอย่างเป็นห่วงมากกว่าที่คนปกติจะห่วงกัน ลืมไปเลยว่าพี่ทรงยศอาจจะผิดสังเกต เมื่อนึกได้ก็เลยรีบแก้ต่าง เช้าๆอย่างเงี้ยเมาขี้ตานะ ไม่เป็นไรหรอก ได้กาแฟคุณทรงยศแต่เช้ากระปรี้กระเป๋าขึ้นเยอะ ไว้วันหลังผ่านมาก็แวะมาอีกนะคุณ เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟอีก ยินดีครับ ถ้ามีโอกาสผมแวะมาแน่นอน เบลตอบอย่างจริงใจ ต้องมีอยู่แล้วแหละ แหมทำงานอยู่แถวๆนี้กันเองไม่ใช่หรอ ผมว่าเดี๋ยวก็คงมีงานต่ออีกเรื่อยๆ เขตนั้นนะกำลังพัฒนาเลย ยิ่งสมัยนี้มีโซเชียลนะ ใครๆก็อยากไปเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินกัน อ๋อ ครับ จริงครับ ผมกับเบลลอบมองหน้ากัน รู้สึกผิดนิดหน่อยที่เอาเรื่องงานมาอ้าง เดี๋ยวผมกลับไปดูป้อมให้เด็กๆมันก่อนนะ พวกคุณก็นั่งเล่นกันไปอีกสักพักค่อยไปก็ได้ เอาให้สดชื่นเต็มที่ก่อนจะได้ขับรถขับราปลอดภัย ครับ ขอบคุณนะครับลูกพี่ พี่ทรงยศเดินกลับไปทางป้อม เบลนั่งลงใกล้ๆผม ใช้ผ้าที่วางไว้จับหูกากาแฟร้อน จัดขึ้นรินใส่แก้วให้เพิ่ม อร่อยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารสชาติจะดีขนาดเนี้ย อย่าดื่มเยอะเดี๋ยวก็ตาค้าง เราสองคนดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ ท่ามกลางบรรยากาศเย็นชื้นหมอกในช่วงเช้า บ่อยครั้งที่ผิวเนื้อสะท้านเพราะแรงลมที่พัดผ่านแมกไม้จนขนลุกซู่ แต่ความอุ่นร้อนในแก้วกาแฟในมือก็ช่วยเอาไว้ได้เยอะ เรานั่งมองสายน้ำไหลผ่านโขดหินน้อยใหญ่ และฝูงปลาตัวเล็กๆที่แหวกว่ายอยู่ในลำธารต่ออีกสักพัก โดยไม่มีการสนทนาใดๆเกิดขึ้น เสมือนว่าต่างคนต่างรู้ว่าควรเสพเสียงธรรมชาติที่น้อยครั้งจะมีโอกาสมากกว่าที่จะพูดคุย กูไปเก็บเต็นท์เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมช่วย ไม่ต้องหรอกไม่ได้ยากขนาดนั้น นั่งจิบกาแฟไปเหอะ ประชดปะเนี่ย ผมหน้าเหวอจนเบลขำคิก ถึงถ้อยคำจะใช่ แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆ แค่อยากให้น้องดื่มด่ำกับบรรยากาศต่อไปเท่านั้น ล้อเล่น ผมแค่อยากช่วยบ้าง งั้นช่วยนั่งเฉยๆเหอะ อันนี้ผมประชด เพราะท่าทางยิ้มแป้นแล้นล้อเลียนผมจนหน้าหยิก เราสองคนช่วยกันเก็บอุปกรณ์ต่างๆจนเรียบร้อย ก่อนจะบอกลาธรรมชาติชายป่า ที่ให้ความทรงจำดีๆ และเดินเอาของไปคืนพี่ทรงยศที่ป้อม ขอบคุณกันเสร็จสรรพก็พร้อมออกเดินทาง สองเท้าผมชะงักกึก ตัวชาไปครึ่งซีกเหมือนคนมีความผิด รอบๆรถที่จอดทิ้งไว้เมื่อคืน มีคนกลุ่มหนึ่งเดินวนดูด้วยท่าทางกระวนกระวาย และร่างสูงเด่นหยุดยืนอยู่ใกล้รถคันงาม แสดงสีหน้าตกใจชัดเจน เมื่อได้เห็นคนที่เดินตามหลังผม เบล ริว เบลค่อยๆก้าวผ่านผมเพื่อไปหาอีกคน ในขณะที่ชิริวรีบพุ่งเข้ามาโอบกอดอย่างหวงแหน เกิดอะไรขึ้น ทำไมมาอยู่ที่นี่ จบประโยคอ่อนโยนที่เอ่ยกับคนในอ้อมกอด สายตาแข็งกระด้างก็ตวัดมองมาที่ผม เขาทำอะไรเบลหรือเปล่า เปล่า แล้วทำไม ไว้ค่อยคุยกันนะริว แววตาแข็งกร้าวอ่อนลงอย่างชัดเจน เมื่อมองคนตัวเล็กในอ้อมกอด ชิริวใจเย็นจนน่ากลัว เขาสามารถรอเหตุผลได้ แม้จะเห็นอยู่ตามตาว่าคนที่รักอยู่กับคนอื่น ทั้งๆที่คนอื่นอย่างผม เขาก็รู้อยู่เต็มอกว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับเบลมาก่อน ริว ทีมงานเขารออยู่นะ หญิงสาววัยประมาณ40ต้นๆ สะกิดแขนคนที่ติดพันอยู่กับร่างเล็ก ผมจะกลับกับเบล พี่บัวบอกทีมงานกลับก่อนได้เลย ริว ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดมันเป็นข่าวก็ให้มันเป็นไปสิวะ ชิริวตวาดลั่น จนผู้หญิงคนนั้นสะดุ้งหน้าซีดเผือด ผมสัมผัสได้ถึงความกระวนกระวาย และยึดเอาคนรักเป็นที่หนึ่ง แค่เขาเลือกที่จะระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างแทน ผมก็รับรู้ได้ว่าชิริวห่วงความรู้สึกเบลมากแค่ไหน เพราะถ้าเป็นผม คงอาละวาดตั้งแต่เห็นแฟนอยู่กับคนอื่น